ภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ดอยหัวโล้นที่อ่างขาง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงบันทึกเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า หลังจากเสด็จพระราชดำเนินไปในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ทรงพระราชดำริให้ตั้งสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง ทดลองปลูกผักผลไม้เมืองหนาว ทดแทนกับสภาพป่าที่ถูกทำลายไป ภายหลังได้พัฒนาเป็นโครงการหลวง มีสถานีวิจัยเพิ่มขึ้นอีกในจังหวัดเชียงใหม่ คือสถานีเกษตรหลวงปางดะ สถานีโครงการหลวงอินทนนท์ สถานีเกษตรหลวงขุนห้วยแห้ง และศูนย์วิจัยและส่งเสริมกาแฟอาราบิก้า ดอยหัวโล้นอ่างขางที่ทรงถ่ายภาพไว้ วันนี้เป็นแหล่งปลูกพืชผักเมืองหนาวที่สมบูรณ์ กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย